ลุงแดง July 4 ไปเที่ยวไสมา
อยากฮู้บ่ ไป สิพาไปเบิ่ง ไปกันติ
หว่างมื้อ July 4 ลุงแดงก็ได้ลงไปซุมแซวข้างล่างเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้เป็ดมาสามสี่โต เพิ่นก็ซอยกันเนาะค่ะ มื้อ July 4 หรือว่าเป็นวันชาติของอเมริกา หรือว่า Independence Day เนาะค่ะ ส่วนหลายเขาเจ้าก็สิจุดประทัดหรือว่ากระโพกเนาะค่ะ มันก็จะคล้าย ถ้าบ้านเฮาก็สิเป็นนั่นน่ะ บุญออกพรรษาประมาณนั้นแหละค่ะ แต่ตัวนี้เป็นวันชาติ เขาเจ้าก็เฉลิมฉลองกันเนาะค่ะ ลุงแดงลงไปก็พากันเฮ็ดเป็ดเนาะค่ะ เพิ่นจักต้ม จักปิ้ง จักแกง จักลาบล่ะพี่น้อง เพิ่นก็พากันซุมแซวกันหลายคนเติบ ลงไปซอยกันเนาะค่ะ อยู่ข้างล่าง อยู่ในเมืองอะค่ะ พากันไปกินกัน เนี่ยแหละค่ะ บรรยากาศ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ตั้งแต่เริ่มแต่เพิ่นไปเอาเป็ดมาทำการนี่แหละค่ะ หลกเป็ด สับ ต่อนแกง ต่อนต้ม ต่อนปิ้ง ต่อนย่าง แม่นหยังล่ะพี่น้อง มีครบเบิดทุกอย่าง เพิ่นพากันไปซุมแซวกันเนาะค่ะ ตามประสาพี่น้องป้องปายบ้านเฮาเนาะค่ะ ถือว่าเป็นวันหยุดแล้วก็มาพบปะสังสรรค์กันเนาะค่ะ โดนๆ ก็พ้อกันเทื่อนึงเนาะพี่น้อง ก็จัดเต็มไปเลยค่ะ แบบวันหยุดฮอลิเดย์ใหญ่จั่งซี้ค่อยได้มาซุมแซวกัน